สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริพันธ์ จันทานนท์ รหัสนิสิต 621031155 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุตาพัฒน์เยาจุ้ย รหัสนิสิต 621031157 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องการทดลองที่ 3 นะคะ ในหัวข้อของสารกำหนดปริมาณและผลผลิตร้อยละค่ะ วัตถุประสงค์นะคะ 1 เพื่อศึกษาการหาสารตั้งต้นที่เป็นสารกำหนดปริมาณในปฏิกิริยา และ 2 เพื่อศึกษาร้อยละของผลผลิตของผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยาค่ะ
ค่ะ และทฤษฎีนะคะก็คือในการทำปฏิกิริยาเคมีของสารตั้งต้นตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปค่ะ เมื่อสารตั้งต้นตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปนี้นะคะ มีปริมาณสารที่เท่ากัน เมื่อทำปฏิกิริยาแล้วค่ะ ผลผลิตที่ได้ออกมาเราสามารถคำนวณได้จากสารตั้งต้นตัวใดก็ได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าสารตั้งต้น 2 ตัวนี้นะคะ มีปริมาณสารที่แตกต่างกัน เมื่อทำปฏิกิริยาแล้วค่ะ สารตัวใดที่หมดก่อนในปฏิกิริยา เราจะเรียกสารตัวนั้นว่าสารกำหนดปริมาณค่ะ ซึ่งวิธีพิจารณาสารกำหนดปริมาณนะคะ เราสามารถทำได้ด้วย 3 วิธีดังนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือพิจารณาจากสารตั้งต้นตัวที่ถูกใช้หมดก่อนค่ะ วิธีที่2นะคะก็คือพิจารณาจากสัดส่วนโมลของสารตั้งต้นค่ะ เราจะดูสัดส่วนโมลของสารที่มีน้อยกว่านะคะ สารตัวนั้นก็จะเป็นสารกำหนดปริมาณค่ะ วิธีที่3นะคะก็คือพิจารณาเปรียบเทียบสารผลิตภัณฑ์จากสารตั้งต้น โดยสารตั้งต้นใดที่ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์น้อยที่สุด เราจะเรียกสารตั้งต้นนั้นว่าสารกำหนดปริมาณค่ะ
ตัวอย่างการพิจารณาหาสารกำหนดปฏิกิริยาในปฏิกิริยาการผลิตแก๊สแอมโมเนียในโรงงานด้วยกระบวนการฮาเบอร์ โดยถ้าในการผลิตแก๊สไนโตรเจน 5 โมเลกุลกับแก๊สไฮโดรเจน 9 โมเลกุล จะเกิดปฏิกิริยาดังต่อไปนี้ การพิจารณาสารกำหนดปริมาณจะมีทั้งหมด 3 วิธี โดยเรามาเริ่มกันที่วิธีที่ 1 วิธีที่ 1 แก๊สไฮโดรเจน 9 โมลต้องใช้ไนโตรเจนกี่โมลในการทำปฏิกิริยา เราจะพบว่าไฮโดรเจน 3 โมลจะทำปฏิกิริยากับไนโตรเจน 1 โมล โดยไฮโดรเจน 3 โมลและไนโตรเจน 1 โมลมาจากสมการทางเคมีด้านบน ดังนั้นถ้ามีแก๊สไฮโดรเจน 9 โมล เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้แก๊สไนโตรเจน 3 โมลนั่นเอง เราจะพบว่าแก๊สไนโตรเจน 3 โมลจะทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน 9 โมล และจะเหลือแก๊สไนโตรเจน 2 โมล ซึ่งมาจากแก๊สไนโตรเจน 3 โมลที่เราได้มาลบด้วยแก๊สไนโตรเจน 1 โมลจากสมการทางเคมี โดยแก๊สไนโตรเจน 2 โมลไม่ทำปฏิกิริยากัน ถ้ามีแก๊สไนโตรเจน 5 โมล ต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนกี่โมลในการทำปฏิกิริยา พบว่าแก๊สไนโตรเจน 1 โมลจะทำปฏิกิริยากับแก๊สไฮโดรเจน 3 โมล ดังสมการทางเคมีด้านบน ดังนั้นถ้ามีแก๊สไนโตรเจน 5 โมล เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็จะได้แก๊สไฮโดรเจน 15 โมล พบว่าแก๊สไฮโดรเจน 9 โมลที่มีอยู่ไม่เพียงพอที่จะทำปฏิกิริยากับแก๊สไนโตรเจนทั้งหมด ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า แก๊สไฮโดรเจนคือสารกำหนดปริมาณ เมื่อแก๊สไฮโดรเจน 9 โมลผสมกับแก๊สไนโตรเจน 5 โมล จะเกิดแก๊สแอมโมเนีย 6 โมเลกุล และเหลือแก๊สไนโตรเจน 2 โมเลกุลนั่นเอง การพิจารณาสารกำหนดปริมาณวิธีที่ 2 โดยเราจะเขียนอัตราส่วนโดยโมลของสารตั้งต้นหารด้วยสัมประสิทธิ์ของสารนั้นในสมการที่ดุลแล้ว อัตราส่วนของแก๊สไนโตรเจนต่อแก๊สไฮโดรเจน โดยอัตราส่วนของไนโตรเจนคือ 5 โมล และอัตราส่วนของไฮโดรเจนคือ 9 โมล ซึ่งสัมประสิทธิ์ของสารนั้นของแก๊สไนโตรเจนจะเป็น 1 โมล และแก๊สไฮโดรเจนจะเป็น 3 โมล ดังสมการข้างต้น ดังนั้นเราจึงได้อัตราส่วนแก๊สไนโตรเจนต่อแก๊สไฮโดรเจนเป็น 5:3 ดังนั้นสรุปได้ว่าแก๊สไฮโดรเจนคือสารกำหนดปริมาณเนื่องจากมีสัดส่วนโมลที่น้อยที่สุด และการพิจารณาสารกำหนดปริมาณวิธีที่ 3 ดังสมการข้างต้น โดยการเปรียบเทียบปริมาณผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นจากสารตั้งต้นต่างๆที่มีอยู่แบ่งออกเป็น 2 กรณี ในกรณีของแก๊สไนโตรเจน แก๊สไนโตรเจน 1 โมลทำให้เกิดแก๊สแอมโมเนีย 2 โมล ดังนั้นถ้ามีแก๊สไนโตรเจน 5 โมล เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะได้แก๊สแอมโมเนีย 10 โมล และอีกกรณีหนึ่งกรณีของแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจน 3 โมลทำให้เกิดแก๊สแอมโมเนีย 2 โมล ดังนั้นถ้ามีแก๊สไฮโดรเจน 9 โมล เราจะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์จะได้แก๊สแอมโมเนีย 6 โมล ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่าแก๊สไฮโดรเจนคือสารกำหนดปริมาณ เนื่องจากทำให้เกิดแก๊สแอมโมเนียปริมาณน้อยที่สุด ร้อยละของผลผลิตนะคะ สูตรการคำนวณในเรื่องของร้อยละของผลผลิตก็คือการนำผลผลิตจริงมาหารด้วยผลผลิตตามทฤษฎีและคูณ 100 นะคะ โดยผลผลิตจริงคือผลผลิตที่ได้จากการทดลองนั่นเองค่ะ และผลผลิตตามทฤษฎีก็คือผลผลิตที่ได้จากการคำนวณค่ะ อย่างการหาร้อยละของผลผลิต ตัวอย่างจากปฏิกิริยาระหว่างสารละลายคอปเปอร์ทูคลอไรด์ 1.5 โมล และโซเดียมซัลไฟด์ 2.3 โมล ทำให้เกิดสารละลายคอปเปอร์ทูซัลไฟด์ 0.9 โมล จงหาร้อยละของผลผลิตของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น โดยวิธีการทำก็คือเราจะต้องสร้างสมการให้ได้เสียก่อน 1 คือการหาผลผลิตทางทฤษฎี หาสารกำหนดปริมาณโดยการเปรียบเทียบอัตราส่วนตัวเลขสัมประสิทธิ์ของสารตั้งต้น จะได้เป็นอัตราส่วนดังนี้ สารละลายที่มีอัตราส่วนต่ำสุดคือสารที่เป็นตัวกำหนดปริมาณ ดังนั้นสารละลายคอปเปอร์ทูซัลคลอไรด์จึงเป็นสารกำหนดปริมาณ หาปริมาณสารประกอบคอปเปอร์ทูซัลไฟด์ตามทฤษฎีจะได้มีค่าเป็น 1.5 โมล และ 2 คือการหาร้อยละของผลผลิต โดยจากสูตรร้อยละของผลผลิตคือการนำผลผลิตจริงหารด้วยผลผลิตตามทฤษฎีคูณ 100 และนำค่าที่ได้มาคำนวณ โดยผลผลิตจริงมีค่าเป็น 0.9 และผลผลิตตามทฤษฎีมีค่าเป็น 1.5 ดังนั้น 0.9 หาร 1.5 และคูณ 100 จะมีค่าเป็น 60 กฎทรงมวลนะคะ โดยเราจะคิดกฎทรงมวลก็คือมวลของสารทั้งหมดก่อนทำปฏิกิริยาจะเท่ากับมวลของสารทั้งหมดหลังทำปฏิกิริยาค่ะ การทดลองนี้เป็นการศึกษาหาสารกำหนดปริมาณ จากปฏิกิริยาเคมีระหว่างแคลเซียมคาร์บอเนตและสารละลายกรดไฮโดรคลอริก โดยใช้ปริมาณเริ่มต้นที่แตกต่างกัน และคำนวณหาผลผลิตตามทฤษฎี และผลผลิตร้อยละของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ได้ ดังสมการข้างล่างนี้ เมื่อทราบน้ำหนักคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาจะสามารถคำนวณหาสารกำหนดปริมาณได้ โดยที่สารกำหนดปฏิกิริยาอาจจะเปลี่ยนไปตามปริมาณสารตั้งต้นที่ทำเข้ากับปฏิกิริยา ซึ่งในการทดลองจะต้องระมัดระวังให้ปฏิกิริยานั้นเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์
ในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังต่อไปนี้ค่ะ อุปกรณ์ชิ้นแรกนะคะ ก็จะเป็นเครื่องชั่งค่ะ ชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นบีกเกอร์ขนาด 100 มิลลิลิตรจำนวน 7 ใบค่ะ อุปกรณ์ชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็นแท่งแก้วคนสารค่ะ ชิ้นที่4นะคะ ก็จะเป็นช้อนตักสารค่ะ ชิ้นที่5นะคะ ก็คือปีเปตค่ะ แล้วก็ชิ้นที่6นะคะ ก็คือกรวยแก้วค่ะ ค่ะสำหรับในการทดลองนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปเราจะพูดถึงสารเคมีที่ใช้นะคะ ก็จะมีสารเคมี 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกนะคะ ก็คือแคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ แล้วก็ชนิดที่2นะคะ ก็คือสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.5 โมลาร์ค่ะ วิธีการทดลองนะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะชั่งแคลเซียมคาร์บอเนต 0.5 กรัม ลงในบีกเกอร์ใบที่1ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่2 เราจะปิเปตสารละลายกรดไฮโดรคลอริก 0.5 โมลาร์ ปริมาณ 15 มิลลิลิตร ลงในบีกเกอร์ใบที่2นะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะนำบีกเกอร์ใบที่ 1 และใบที่ 2 มาชั่งน้ำหนักพร้อมกันค่ะ แล้วก็บันทึกผลลงในตารางนะคะ ขั้นตอนที่ 4 เราจะเทสารละลายกรดไฮโดรคลอริกในบีกเกอร์ใบที่ 1 ค่ะ จากนั้นค่ะ นี่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนสารละลายค่ะ แล้วตั้งทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีนะคะ เพื่อให้การเกิดปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็จะชั่งบีกเกอร์ทั้งสองใบพร้อมกันอีกครั้งค่ะ แล้วบันทึกผลลงในตารางนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการทดลองซ้ำอีก 2 ครั้งค่ะ โดยการเปลี่ยนปริมาณของกรดไฮโดรคลอริก 0.5 โมลาร์เป็น 20 มิลลิลิตร และ 25 มิลลิลิตรค่ะ